ถ่ายทันไหมสเต็ปหลอกขาอ่อนพี่เองอ่ะ
เอ้า
เอาไม่เอาอะไรเลยอ่ะ ไม่เอาไม่เอา ยิงได้แล้วไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ยิงได้แล้วไม่เอาอะไรเลย ดูรอยยิ้มของเขาครับ โอ้โหรอยยิ้มแบบ สะใจมากครับ <laughs> บอลสโลว์เลย <laughs> โอ้ยเห็ดปากแท้เกมนี้ โอ้โหเครื่องดื่มหมด จ่ายให้วิ่งจ่ายให้วิ่ง
พี่พัน ฉีกไหม ครับ
คืนปุ๊บหลังเขาเลย <laughs> โอ้ โอ้ย จ้า
ยิ่งไงเบิ้งอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ยิ่งไงเบิ้ง
เอ้ยไม่ได้อย่ามารักกันตอนนี้ไม่ได้ ต่อยไปแล้วอ่ะ โอ้ เจอหมัดตรงเข้าไปเมื่อกี้ เอ้ย <laughs> เสมออยู่เสมออยู่ ประตู
ว่าง
ไปบอลไปไม่ถึงพี่นาวจริงๆไง
โอ้โหลั่น
โอ้ลั่นว่ะ
ไม่ตาม
<laughs> สวยพี่ชัยสวย
เย็นเย็นเกม
นู่นเออ กว้างๆกว้างๆใจง่ายๆใจง่ายๆเออ
โว้ยังไงเย็นเย็น ยังไงเรื่องเย็นแล้ว
ถึงไงถึงเย็น
เย็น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 
<laughs> เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยโอ้โหใจดีเลย
เกือบดีเกือบดี นิดนึง เยี่ยมเลยพ่อ้
โอ ยหลอกสวย
ตีไส้ ไส้ละงาง
ใส่คำเงี้ยว <laughs>
ลงเกมสุดเลย
โอ้โบใส่มือสองรอบเลย <laughs> โอ้เมื่อกี้ยิงใส่ทีไรยังไง ไปไป ฮึบโอ้ชนะเสยว่ะ โอ้ย
สี่นะแม่ กรุงเทพนี่นะแม่
โอ้ย
วิชัยสุดยอดว่ะ
สุดยอดว่ะ
เมียมาดูก็งี้แหละ เฮ้ยเมียเมียดูอยู่เมียดูอยู่
มาแค่นี้ทำไมต้องเอาเมียมาด้วย มีเมียมาเชียร์ดีเถอะวะ ขวาเติมแล้ว
หนึ่งบ่พอ
ว่าทัน เอาเลย ตอกส้นโอ้โห
คืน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 เก้ม
โอ ฟาวฟาวฟาว นี่ว่ะผมใจผมว่าได้แลนแบบนี้เลยว่ะ บ่ได้เติมเนาะบ่ไว้ใจหลังเลย
มันแม่นมันเติมบ่ได้ดอกเพราะว่ากลางมันก็ยังคลองบอลบ่ได้เติมไปก็หลุดเบิดอะ
งาน ลงมาท่านหรอ
เมื่อกี้ กลางขึ้นบ่ได้แค่นั้นเลย แดนหลังต่อได้อยู่
อุ้ยยะ อุ้ยชนเสา
เออแดนหลังได้อยู่แต่ว่าข้อเขากลางมันก็คือแบบเล่นยาก
เอาในแผนต่อไปนี่
เก่ง
ยิงไปแล้วบ่ เบิดเรายิงอ่ะไอแล้วเว้ยไอแล้ว เริ่มไอแล้วเว้ย
ลงผักก่อนให้เก่งลงก่อน
เอา มาตามบอล จีสวย เออ
สวยโบ้สวย
เฮ้ยโบ้ล้มแรงไป ต้องมีใบแล้วไหมตอนนี้
ไม่ก็แจกใบเหลืองแล้วเมื่อกี้
เอาเลย ใบเหลืองห้าสิบนะ เออ เอาส่งให้บังไง
ได้ได้
เต็มเต็มซอยซอยกันซอยกัน <laughs> นี่
โบเตรียมวิ่งโบ
โอ้ลั่น ดีแก้ได้ ตามตาม
อ่าโบ้ลงช่วยเพื่อนโบ้อ่า
นี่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 
จังหวะรับรับคนหนึ่ง กลาง
ฮะ
ตากล้องไปไหนแล้วตากล้อง
นี่ไง โอ้หนูนั่งเล่นเกมอยู่นู่น หลุยไม่ได้เป็นตากล้องหลุยเป็นคนลิน คนลิน เป็นเกิดมาเป็นคนนรินแล้วตอนนี้ คนสุรินทร์เกิดปีชงเกิดปีชง ชงเล่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยอย่าเมื่อกี้
ลองสวยลองสวย
เฮ้ยเกมเมื่อกี้สกอร์เท่าไหร่นะ ศูนย์ศูนย์ มันจะถามสกอร์ดิ เสมอ ยิงเขาอะไรกัน ตั้งรับอย่างเดียว
ครั้งแรกมั้งที่เขามีสกอร์ ไม่วิ่งดีว่ะ
อ้าวยิงได้ ไปแล้วสองคนเลย ยิงเลยว่ะ สวยสวยสวย
ไม่ต้องสืบลูกไม่ต้องสืบแล้ว
จริงๆไหลมาก็ แต่ถ้าไหลไหลมาก็โดนสอดเอาอยู่แล้ว ประตูเขาตั้งแล้ว หลังเขา <laughs> โอ้โหสับเลยว่ะ สวยโบสวย หมดเวลา